Bangkok gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับมาวินนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะมาวินเห็นของที่มันแจ๋วมากๆแจ๋วจริงๆคนก็แจ๋ว สวัสดีค่ะวันนี้คุณขายอะไร
ยังไง
นี่เลยครับกลาสโกวีเซรั่มสาเกครับ
สินค้าคุณเนี่ยมันแจ๋วอยู่แล้วแล้วตัวคุณล่ะเป็นคนปากแจ๋วหรือเปล่าคะ
คือตอนแรกตัวเองอ่ะไม่ได้แจ๋วหรอกแต่พอทาสินค้าไปอ่ะแจ๋วเฉยเลยเธอถ้าไม่ใช้เซรั่มตัวนี้นะไม่แจ๋วหรอกบอกเลย
ขายเก่งมาก
แล้วคนอื่นล่ะหน้าแจ๋วและปากแจ๋วหรือเปล่า
เยี่ยมมากแม่
เจอน้องจุ๋ยแล้วอยากนั่งยอง
ๆปูดองอันยองค่ะ
ๆซื้อร้านนะครับปูดองอันยองสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านคุณอะไรที่มันน่ากินน่าทานน่าทำคุณถึงมาขายของ
ก็ต้องเป็นปูดองซีอิ๊วเกาหลีอยู่แล้วมีทั้งกุ้งมีทั้งแซลมอน
ให้ยกอาหารขึ้นมาหนึ่งอย่างให้รู้สึกว่าเห็นปุ๊บรู้เลยว่าน้องจุ๋ยจะรดพัน
โจรขโมยข้าวค่ะ
ใครขโมยคุณคะดิฉันยืนฉันเฉยๆ
ชื่อเมนู
อาหารนี่มันแจ๋วแล้วแล้วคนก็แจ๋วแล้วแล้วปากเราล่ะคะแจ๋วหรือเปล่าจุ๋ย
แจ๋วยิ่งกว่า
สวัสดีค่ะคุณอาตอม
สวัสดีครับ
วันนี้คุณมาขายอะไรคะ
ขายแค่หมูไมโครเวฟครับ
เป็นยังไง
แค่หมูไมโครเวฟคืออยากทานเมื่อไหร่ก็เอาเข้าไมโครเวฟเมื่อนั้น
ไหนอะไหนอะดูหน่อยสมมติไปเวฟแล้วดิฉันลองชิมไปดูดูซิว่ากรอบไหมถ้าไม่กรอบดิฉันจะกอดคุณนะ
ได้ยินดี
หู
อย่างเงี้ย
กรอบมากเป็นผู้ชายที่หล่อแล้วก็รักสุขภาพมากตรงสเปคเลยเป็นพ่อค้าแบบนี้ปากต้องแจ๋วใช่ไหมเวลาขาย
ไม่แจ๋วเลยแต่เจ๋งแน่นอน
พูดดีมากอยากจูบมากจูบแก้มจุ๊บจุ๊บนอกจากคนอร่อยแล้วเนี่ยอะไรยังอร่อยอีกคะ
อร่อยทุกอย่างเลยนะคะต้องบอกว่าเรื่องอาหารยกให้เราค่ะเพราะว่าอยู่กับร้านอาหารเปิดร้านมากว่าห้าสิบปีแล้วก็จะแบบมีส้มตรงส้มตำจนก่อเกิดเป็นน้ำปลาร้า
ของว่าแจ๋วแล้วตัวเราแจ๋วไหม
จริงๆต้องบอกว่าแล้วแต่คนชิมมันนะคะบางคนอาจจะแบบว่าชอบสไตล์แบบที่แตกต่างกันแต่รับรองว่ากินได้ไม่ตายค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
อันโน้นก็แจ๋วอันนี้ก็แจ๋วว่าแต่ปากพวกเขาเราจะแจ๋วเหมือนของที่ขายอ่ะป่ะตาเอง
เริ่มเลย
สวัสดีค่ะพี่น้ำพึ่ง
สวัสดีค่ะ
พี่พึ่งมาขายอะไรคะวันนี้
วันนี้มาขายจิวเวลรี่ค่ะเป็นหินมงคลนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทริกา underscore jewelry ค่ะทาง ไอ จี นะคะ
สินค้าของเราแจ๋วหรือว่าเราแจ๋วกว่า
สินค้าของเราก็แจ๋วแต่เราแจ๋วกว่าค่ะ
แล้วเราแจ๋วแล้วปากเราแจ๋วได้ไหมคะ
ปากแจ๋วมาก
แจ๋วจะใจดีนะคะ
ใจวิ
สวัสดีค่ะหมอพลอยสวัสดีค่ะเจฟค่ะวันนี้มาขายอะไรคะ
โรเซ่ตับบอกกีค่ะเพราะว่าเรามีเชฟเกาหลีแท้ๆมาช่วยคิดสูตรให้
เชฟมีแฟนยังคะ
ไม่มีนะครับ
เอาแล้วสมัครนะคะ
เริ่มเลย
คนแจ๋วไหมหรือว่าอาหารแจ๋วกว่า
ก็ทั้งคู่นะ
ถ้าเกิดไม่ได้เป็นแพทย์ความงามอยากยกอาหารขึ้นมาหนึ่งอย่างคุณหมออยากขายอะไร
โรเซ่ตับบอกกีค่ะ
ถ้าเกิดเป็นภาษาเกาหลีอร่อยพูดว่าไงคะเชฟ
ยังไง
맛있어요
แล้วถ้าเกิดเจอผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบนี้ล่ะคะต้องพูดว่าไงคะ
귀여워요
โอ้ 귀여워요 โอ้โห thank you very much โอ้โห มายืนตรงเสาตรงนี้สาวโคโยตี้ที่ไหนคะเนี่ยสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะยืนเกาะเสาแล้วก็เต้นไปด้วย
วันนี้มาขายอะไรคะ
ขายฟรุตเค้กค่ะ
น้
น้องยิ่งทำการตลาดสุดชีวิต
น้องยิ่งเนี่ยทำเมนูอาหารมาหลากหลายแล้วทำมาหลายสิบปีแล้ว ปีนี้ เก้าสิบเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะขอบคุณมาก
ล้อเล่น
ขอให้อยู่ถึง เก้าสิบ ปีนี้ เจ็ดสิบ แล้วทำขนมมาตลอดเวลาเกิน ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ
คิดว่าตัวเราอะกับอาหารที่น้องยิ่งทำอะไรมันแจ๋วกว่ากัน
ตัวเด่นต้องแซ่บกว่าสิคะ
พวกที่แบบอยากลองดีแล้วมาดื้อกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะด่าไหม
อ๋อไม่ต้องหรอกค่ะแค่เบะปากหน่อยเดียวลาบคาบค่ะ
โอ้โห ปากคว่ำยิ่งกว่า double สระอีค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
Bangkok gossip กระซิบ